มาปะวะ เฮ้ยตกใจตกใจหมดเลย โอ้ขนลุกขนลุก สวัสดีครับผม hasunlegato นะครับวันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Slendrina Must Die The House นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย น่ากลัวนะครับเกมนี้ มาครับ เข้าไปเลย เปิดประตูเข้าไปนะครับ เพราะอะไรเก็บของ ขนลุกสู้นะฮะเล่นเกมพวกนี้ไม่ค่อยได้ นี่ไง นี่ไง อย่าทะลึ่งนะครับอย่าทะลึ่ง มันชอบมาข้างหลังนะครับตัวเนี้ย รู้สึกว่าผีมันจะชอบมาตอน กดให้หมดแม็กเขาบอก รู้สึกว่าผีมันจะชอบมาตอนเราแบบ หันหลังนะฮะ มันชอบมาตอนเราก้มเก็บของเนี่ย มา เจอเดี๋ยวเราสมุไรหน่อย เฮ้ยจุ๊บอ่ามาเปล่า มันชอบมานะฮะตัวเนี้ยชอบมาตอนเราหันหลัง เฮ้ยนี่ไง มาดิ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  มาดิ ซ่ากับพี่น้อง ตอนนี้เราได้กุญแจแล้วนะฮะ ต้องไปไหนต่อ รู้สึกว่าเราจะต้องเก็บกระดาษนะแต่ว่ากระดาษไม่เห็นเจอสักแผ่นเลย ไม่มีกระดาษให้เราเก็บเลย ล็อกนะครับชาวล็อกนะฮะ ห้องนี้หรือเปล่า มันชอบมาครับตอนเราเก็บของไอ้เนี่ยเฮ้ยจุ๊บแหมมันจะมานะครับมันจะมา เราต้องดูให้ดีๆนะฮะ ชอบมาแบบไม่รู้ตัว ชอบมานะครับเราต้องระวังหลังให้ดีๆ มาอีกแล้วป่ะน่ะ มาป่ะวะ เฮ้ยตกใจตกใจหมดเลย โอ้ขนลุกขนลุก มันชอบมาแล้ว วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ ห้องนี้ป่ะ อ๋อห้องนี้ โอ้ยขนลุก เฮ้ยปืน เราไม่เล่นนะครับ นี่เราชอบแบบดิบๆ มาดิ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 ฟันหัวฟันหัวมาดิมาดิ มาดิมาดิ ชอบมาตอนเราเก็บของนี่ไงมาแล้วผมพูดไปได้ขัดครับพูดไปได้พูดไปได้ขัดคำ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  ต้องดูดีๆนะเฮ้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยนี่ไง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  นี่ไง นี่ไง มาปะวะ มันชอบมาตอนเราเก็บของในบ้านเนี่ย เราเล่นมีดอย่างเดียวนะครับเรา เฮ้ย ตกใจเลย โอ้ หัวใจจะวาย วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ เข้าห้องแรกกันเลย อืมน่ากลัว หัวตั้งเลยขนลุกแล้วเนี่ย มาแล้วนี่นั่นไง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  ไม่ได้ฮะเอาได้ละ ตอนนี้เราได้สี่แล้วนะฮะ เหลืออีก แปดเหลืออีกสี่อัน เราก็จะครบแปดนะครับเราก็จะ ผ่านด่าน โอ้ เกมอะไรวะน่ากลัวที่ผายเลย แหมหันมาพอดีเลยอีหนู อีหนู อืม นี่ไงดีมเหรอดีมเหรอดีมเหรอ ดีมเหรอ โอเค ตอนนี้เราได้ห้าแผ่นแล้วฮะเหลือสามแผ่น เหลือสามแผ่นเท่านั้นเราก็จะผ่านด่าน โอ้ยขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย ขนลุกไปหมดแล้วเนี่ย มันชอบมาข้างหลังนะตัวเนี้ย โอ้ยขนลุก อีกสามแผ่นอยู่ไหนเอ่ย สามแผ่นอยู่ไหนเอ่ย ชอบมาตอนเราหันหลังนะครับเนี่ย มาเด้มาเด้มาเด้ เอาเอาล็อกนี่แล้วทำไงอ่ะ เราจะเดินกุญแจจากไหนอ่ะ เอาปืนยิงเหรอ ยิงก็ไม่ได้ครับ ก็ขอจบเกมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่ารู้แล้วครับว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุมันเป็นเพราะว่าเกมมันบั๊กนะครับอันที่จริงถ้าเราได้กระดาษ อ่าแปดอันเนี่ยเราจะต้องเอามาติดตรงนี้นะครับอ่าบทสรุปมันก็จะประมาณว่าเป็นรูปผีสองตัวแค่นั้นเองแล้วเราก็จะไปเล่นในภาคสองกันนะครับเมื่อเราผ่านภาคหนึ่งไป แต่คือณตอนนี้เกมมันบั๊กบทสรุปมันก็จะมีผีสองตัวอยู่ตรงนี้นะฮะแค่นั้นเอง ถ้าเราหากระดาษจนครบแต่คือนี่ผมลองหาตั้งนานแล้วครับมันไม่ไม่เจอจริงหาเป็นชั่วโมงแล้ว มันได้กระดาษให้หกแค่หกอันนะครับรู้สึกว่าตัวเกมมันจะบั๊กนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็มาพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับจะเป็นภาคสองนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ